แฮปปี้เบิร์ดเดย์้เสื้อน้องก็มีเยอะแล้วแฮปปี้เบิร์ดเดย์น้องชายขอให้มีความสุขมากๆให้รวยๆ,ๆอันนี้ให้กินก่อนนะเดี๋ยวไปกรุงเทพเดี๋ยวหาของพิเศษให้อีกอันนี้เอาไปเอาไปกินก่อนด้วย <laughs>